สวัสดีครับ จากร้าน AJ Solar Cell อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น วันนี้เป็นเวลาเที่ยง 42 นาทีครับ แวะมาดูน้ำนะครับ แดดแรงๆนะครับ เที่ยง 42 นาทีนะครับ ได้น้ำแบบนี้เลยครับ ตอนนี้ปล่อยน้ำลงสระแล้วครับ ปล่อยน้ำลงสระนะครับ สลับบ้างปล่อยลงสระปล่อยลงทุ่งนาบ้างได้น้ำแบบนี้ครับ ท่อออกเป็นท่อ2 นิ้วครับ ปั๊ม1แรงโจไดใช้แผง3แผงครับผม ใช้แผงแค่3แผง น้ำเต็มท่อแบบนี้ครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้าน AJ Solar Cell ตัวแทนจำหน่ายปั้มโจไดที่อำเภอสีชมพูเราครับ แดดแรงๆแบบนี้ครับ ปั๊มทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับ กับชุดโครงสร้างแข็งแรงครับ เราทำโครงสร้างพร้อมกับทำต่อหม้อเสาให้ด้วยนะครับ แผงใช้แผงรุ่นนี้ครับ กับจิงโกะ405 วัตต์ครับโวลต์ออกที่ 42 แอมป์ที่ 9.65 ครับ จิงโกะของแท้ครับ โมโนแบบ Half Cut-cell ครับนี่ตอนนี้ peak สุดนะครับ เที่ยง 42 นาที พระอาทิตย์ตั้งฉากเต็มๆครับ น้ำที่ได้ก็ตามคาดครับ ตามคาด ยังไม่ได้ต่อระบบน้ำครับ ค่อยๆมาทำก็ทำเป็นรั้วนะครับทำเป็นประตูทางเข้า น้ำที่ได้ถือว่าโอเคมากๆครับ ก็หวังว่าน้ำในบ่อจะมีให้สูบได้ทั้งปีนะครับ ก็สูบไปสักระยะก็คงจะเข้าหน้าฝนแล้วครับมาน้ำเต็มท่อสวยๆครับ โอเคครับนำภาพมาฝากกัน